แล้วก็เยาวชน สโมสรกีฬาราชประชาบีนะครับ ราชประชาบีก็มีโอกาสที่ส่ง2ทีมครับเอาชุดเล็กมาเล่นด้วยนะครับเนื่องจากในส่วนของช่วงก่อนจะใกล้ๆจะแข่งขันจะมีทีมน้องๆ academy อีก academy หนึ่งก็เด็กๆก็ติดโควิดนะครับก็เลยต้องถอดทีมไปก็เลยได้ราชประชา A มาแทนทดแทนให้ครบ32ทีมนะครับ แล้วก็จะมา1ทีมนะครับในช่วงวันศุกร์ เกาสีนี้ก็ผ่านการตัดสินมาโชคโชนนะครับ ราชประชาได้กองหมายเลข12หมายเลข17ครับลูกนี้ราชประชายิงไกลลูกนี้พับอ้าวเรียบร้อยไปแล้วโอ้โห เอาจนได้ครับลูกสาวประตูปัดไม่อยู่ครับบอลมันเข้าแสกหน้าเลยครับพยายามปัดแล้วนะครับราชประชาขึ้นนำไป1-0แล้วครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ โอ้โหกระชากหลบนะครับโยกไปเข้าเท้าขวาพอดีวอลเล่เต็มข้อเลยนะครับผู้สิน ไอ้ผู้รักษาประตูรับไม่ทันจริงลูกนี้มัน13 13อ่ะอ้าว จังหวะเตะพลาดใบแดงนะครับ เหลืองที่2นะครับจังหวะโดนเหลืองที่2นะครับ จังหวะน้องโดนเหลืองแรกไปแล้วนะครับโดนเหลืองที่2จังหวะจะสกัดบอลนะครับแต่ว่าไปหวดขาคู่แข่งขันนะครับน้องก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามันโดนใบเหลืองครับโดยสัญชาตญาณต้องผิดพลาดก็ต้องโดนใบเหลืองแต่ว่าโดนใบเหลืองที่2นะครับก็เลย ได้เหลืองแดงไปนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ คู่นี้ก็ ราชประชาเยาวชน
ครับ
สโมสรกีฬาราชประชาบีก็ชนะ
สำหรับตอนนี้
วัดสุทธิวรารามไป 1-0อยู่นะครับ
ท่านผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ตอนนี้ก็
สำหรับคู่
ทีมของวัดสุทธิก็ไปให้ความเคารพโค้ชของราชประชา
วัดสุทธิ และก็ ราชประชานะครับ
เป็น วันนี้ก็ขับเคี่ยวมาเมื่อวานก็เตะนะครับสำหรับ ทีม
มาเดียวเร็ว เฮ้ยพรุ่งนี้ตัวพลังกันดีว่าสองแมตช์มา ไปกิน